สวัสดีครับการลุกรานยูเครนของรัสเซียต้องยอมรับว่าหลายคนไม่คิดว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ก็คือรัสเซียไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้สร้างความผิดหวังให้กับบรรดากองเชียร์ที่อยากเห็นความยิ่งใหญ่ของรัสเซียมีบางคนตั้งคำถามว่าทำไมคนไทยเชียร์รัสเซียค่อนข้างเยอะทั้งที่รู้ว่ารัสเซียไปลุกรานยูเครนคนที่เชียร์รัสเซียแอดมินแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับ 1 กลุ่มผลประโยชน์ที่ต่อต้านตะวันตก 2 กลุ่มที่ค้นหาตัวเองต้องการความแตกต่างต่อต้านสังคมอธิบายเพิ่มเติมก็คือเป็นกลุ่มคนที่ต้องการสวนกระแสต้องการทางเลือกใหม่และก็กลุ่มที่3นะครับอันนี้น่าเห็นใจก็คือชาวบ้านที่คล้อยตามสื่อและก็มีแรงจูงใจทางการเมืองนะครับ ทันทีที่รัสเซียบุกยูเครนหลายคนคงจำบรรยากาศได้ดีกองเชียร์รัสเซียพากันโห่ร้องดีใจประหนึ่งว่าเด็กได้ของเล่นกระเฮี้ยนกระหือรือใจจดใจจ่อซึ่งก่อนหน้าที่รัสเซียจะบุกรุกยูเครนแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่ารัสเซียจะไม่บุกเพราะว่าจะเสียหายเยอะได้ไม่คุ้มเสียนะครับถ้าใครจำได้ในตอนนั้นแอดมินบอกว่าตะวันตกวางแนวรับในกรุงเคียฟไว้แล้วรอทุบรัสเซียถ้าเสนาธิการฉลาดหรือไม่ก็เป็นเสนาธิการปกติเรียนมาอบรมมาจะไม่ส่งกำลังเข้าไปให้โดนทุบแบบนั้นแต่ว่ารัสเซียไม่รู้ไปเปิดตำราไหนนะครับจะว่าไม่รู้ก็ไม่น่าจะใช่รัสเซียบุกกรุงเคียฟกองเชียร์ชัยโยโห่ร้องแล้วก็มาเยาะเย้ยว่าแอดมินนี่วิเคราะห์ผิดหลังจากนั้นรัสเซียจัดขบวนรถแห่เข้ากรุงเคียฟมีความยาวของขบวนรถประมาณ 60-70 กิโลเมตรส่วนยูเครนปล่อยให้เข้าไปรอทุบอยู่แล้วแผนการง่ายๆก็คือดักข้างทางนะครับแล้วก็กดด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังยานเกราะหลังๆขบวนยูเครนก็ใช้ปืนใหญ่โจมตีเรียกว่าเสียขบวนกองเชียร์รัสเซียก็น่าเสียแต่รัสเซียก็มีแผน2นะครับ เพราะก่อนหน้าที่รัสเซียจะบุกรุกกรุงเคียฟมีการ surprise attack ด้วยการใช้ขีปนาวุธโจมตีสถานีเรดาร์ของยูเครนแล้วแผน2ของรัสเซียก็คือส่งกำลังทางอากาศตัดแนวรับของยูเครนก็คือพลร่มชั้นยอดแน่นอนว่ายูเครนเตรียมตัวรออยู่แล้วต้องมาแบบนี้พลร่มของรัสเซียไม่ทันได้โดดร่มด้วยนะครับ ยูเครนใช้ระบบป้องกันที่ modify มาเป็นพิเศษด้วยเรดาร์ที่ซ่อนไว้จัดการเครื่องบินลำเลียงของรัสเซียกลางอากาศยกกองพลพลร่มส่วนรบพิเศษสเปซนาร์ก็โดนทุบภาคพื้นนี่ละลายมีข้อมูลว่ารัสเซียเหลือสเปซนาร์แค่100 กว่าคนจากที่เคยมี 4,000 ถึง 5,000 คนนะครับรัสเซียก็ยังมีแผน 3 ก็คือส่งเครื่องบินเข้าโจมตีมี su27 su30 su35 นี่คือการรบในเฟสแรกปรากฏว่าเครื่องบินของรัสเซียที่เป็นความหวังถูกระบบป้องกัน S-300 ของยูเครนจัดการแบบราบคาบในกรุงเคียฟหลังจากนั้นรัสเซียประกาศถอยแล้วครับสิ่งที่น่าเกลียดมากก็คือรัสเซียบอกว่ารัสเซียสั่งสอนยูเครนในกรุงเคียฟแล้วเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ถอยได้มันต้องใช้เซลล์สมองกี่เซลล์ถึงจะทำใจให้เชื่อรัสเซียได้เอาตรงๆนะครับตอนนั้นแอดมินก็ไม่คิดว่ารัสเซียจะหนีจากกรุงเคียฟนี่เร็วขนาดนั้น สิ่งที่แอดมินติดตามและก็บอกตรงๆว่าสะใจเล็กๆก็คือการรบกลางอากาศก็คือเครื่องบินรบของรัสเซียเพราะว่าแอดมินทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องบินมาก่อนนะครับและก็เคยวิจารณ์เครื่องบินของรัสเซียไว้แน่นอนว่ากองเชียร์รัสเซียก็ไม่พอใจฝ่ายกองเชียร์รัสเซียก็ทำคลิปอวยเครื่องบินของรัสเซียว่าเทพแบบนั้นแบบนี้แน่นอนว่าทั้งแอดมินเองและก็กองเชียร์รัสเซียก็ไม่ได้เป็นนักบินเป็นนักบินคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการศึกษาข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ดูบ้านดูเมืองดูฟ้าดูไฟด้วยสภาพของเครื่องบินของรัสเซียที่ต้องนำเข้าอุปกรณ์จากตะวันตกซึ่งแน่นอนอยู่แล้วมันถูกควบคุมตะวันตกจะขายให้เป็นอุปกรณ์รุ่นเก่าอธิบายเพิ่มเติมนะครับรัสเซียซื้ออุปกรณ์มาจากฝรั่งเศสทั้งหน้าจอเครื่องบินอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งฝรั่งเศสไม่ให้รุ่นใหม่แน่นอนฝรั่งเศสคงให้ของมิราจรุ่นแรกๆแล้วเครื่องบินของรัสเซียนะครับจะทันสมัยกว่าของสหรัฐได้อย่างไรดูแค่หมวกนักบินของรัสเซียก็น่าจะรู้แล้วมันเหมือนหมวกกันน็อกแถมเวลาซื้อมอเตอร์ไซค์ต่างจากของตะวันตกเยอะเล็งขีปนาวุธด้วยหมวกนักบินรัสเซียทำได้จริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มีหนำซ้ำเครื่องบินของรัสเซียก็ยังแอบใช้ระบบนำทาง GPS ของสหรัฐมันจึงไม่แปลกที่เครื่องบินของรัสเซียจะล้มเหลวในสงครามยูเครนเรื่องเครื่องบินสร้างความเจ็บปวดให้กับรัสเซียแต่ว่าคนที่เจ็บปวดมากกว่าก็น่าจะเป็นกองเชียร์นี่แหละครับที่คิดว่าเครื่องบินของรัสเซียนี่เป็นเครื่องบินเทพมาโดยตลอดพอออกรบจริงทำไม่ได้ถ้าเครื่องบินของรัสเซียได้เรื่องป่านนี้รัสเซียยึดยูเครนได้แล้วสู้ไม่ได้หรอกครับแต่ก็มีกองเชียร์รัสเซียยังหวังให้รัสเซียใช้เครื่องบินโจมตียูเครนยังไม่ยอมรับว่าเครื่องบินของรัสเซียนี้ล้มเหลวนะครับยังคิดว่ารัสเซียยังไม่เอาจริงยังหวังว่ารัสเซียจะส่งฝูงบินมหาเทพโจมตียูเครนถ้าทำได้รัสเซียทำไปแล้วจะรออะไรล่ะครับกองเชียร์บางคนก็ยังพร่ำเพ้อถึงsu57 ซึ่งก็เป็นเครื่องบิน stealth ของรัสเซียจินตนาการว่ารัสเซียส่งsu57 ลอบเข้ามาโจมตียูเครนแต่ว่ายูเครนนี่ไม่รู้ความคาดหวังทำให้คนเพ้อได้ช่วงก่อนมีข่าวว่ารัสเซียถ่ายทำวิดีโอการใช้su57 ในการโจมตียูเครนหมายถึงจัดฉากนะครับก็เพื่อโชว์ในงานวันฉลองชัยชนะแต่ก็ไม่เห็นรัสเซียเอามาโชว์อาจจะมีปัญหาทางเทคนิคก็ได้นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าsu57 เป็นความหวังของกองเชียร์รัสเซียบางคนก็ไม่หวังแล้วข้ามไปหวังกับอาวุธร้ายแรงบางคนก็ยังหวังกับsu57 อยู่นะครับต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าตอนนี้su57 ยังอยู่ในระหว่างการทดสอบแม้รัสเซียจะประกาศเข้าประจำการไปแล้วแต่ความจริงก็ยังมีไม่กี่ลำยังปรับนั่นแก้นี่อยู่หลังจากที่มีข่าวว่ายูเครนจะได้ F16 รัสเซียก็ส่งsu57 ลงมาประจำการทางตอนใต้ใกล้ๆกับยูเครนส่วนมากี่ลำอันนี้ไม่รู้แต่ว่าคงไม่เยอะหรอกครับกองเชียร์รัสเซียก็พากันเฮดีใจ หวังว่า su57 จะมาจัดการกับ F16 เป็นความอัดอั้นของกองเชียร์รัสเซียที่ทำอะไรยูเครนด้วยเครื่องบินนี้ไม่ได้แม้จะพยายามปลอบใจว่ารัสเซียยึดพื้นที่ของยูเครนได้4แคว้นยึดพื้นที่ของยูเครนได้ทุกวันแต่ว่าเวลาผ่านมา2ปีกว่ารัสเซียก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้แสดงถึงความเหนือชั้นทางการทหารนะครับมีหนำซ้ำสภาพของรัสเซียไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่กองเชียร์นี้คิดไว้ ล่าสุดมีข่าวให้กองเชียร์รัสเซียยิ่งช้ำ su57 ตัวความหวังถูกจัดการเป็นครั้งแรกในวันที่ 8 มิถุนายน 2024 ยูเครนใช้โดรนบินเข้าไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียก็คือที่ฐานทัพอากาศอาร์ตูปินซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคอัสตราคานอยู่ทางตอนใต้ของรัสเซียซึ่งอยู่ห่างจากยูเครนประมาณ 600 กิโลเมตรจากการโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียในครั้งนี้รัสเซียจะโวยวายไม่ได้เพราะยูเครนใช้ยุทโธปกรณ์ของตัวเองในการโจมตีไม่ได้ใช้ยุทโธปกรณ์ของตะวันตกแน่นอนว่าการโจมตีของยูเครนในครั้งนี้แผ่นดินแม่ของรัสเซียต้องสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจของกองเชียร์ไม่รู้ว่ายูเครนตั้งใจหรือไม่แต่ว่าแผ่นดินแม่ของรัสเซียตรงนั้นมันเป็นที่จอดของ su57 ยูเครนตั้งใจโจมตีสนามบินอยู่แล้วแต่ว่าจะล็อกเป้า su57 เลยหรือไม่อันนี้ไม่ทราบนะครับสรุปก็คือมีการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมว่า su57 ได้รับความเสียหายจากการโจมตีด้วยโดรน3ลำไม่ได้โดนจังๆเลยครับแต่ว่ามีร่องรอยความเสียหายเอาจริงภาพถ่ายดาวเทียมก็ไม่ได้ชัดมากระบุไม่ได้ว่าเป็น su57 ไม่ได้ชัดขนาดนั้นเอาจริงแอดมินก็ไม่ได้เชื่อข่าวนี้ 100% จริงๆภาพถ่ายดาวเทียมมันต้องชัดกว่านี้อันนี้มันเบลอไปนะครับแอดมินก็ไม่ได้ไว้ใจสื่อของยูเครนนี่ขนาดนั้นต้องหาข้อมูลเพิ่มไม่ได้ยืนยันในเรื่องนี้แต่ว่าที่แน่ๆกองเชียร์รัสเซียบางคนนี่คลุ้มคลั่งไปแล้ว su57 ความหวังไม่ทันได้รบจบเกมซะแล้วนะครับ